เห็นน่ะ เปิด Google ได้เนี่ยอะ
ใช่ค่ะ
ชนิดของคำเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเรียนซัมเมอร์ ชนิดของคำสรุปอาทิตย์ที่แล้ว ครูสอนไปแล้วแต่เปิด Google ทุกคน ไม่ต้องหลบหน้าหลบตาเลย เปิด Google ทุกคน ก็ดีกว่าไปทำอย่างอื่นน่ะแม่ว่า ดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะคะเดินมาเห็นพอดี เดินมาเห็นพอดีนี่คือเอ่อ Google Google นี่ลูกรู้ไหมว่ามันตอบได้ทุกอย่าง ตอบได้ทุกอย่างแต่มันมันไม่เข้าไปในความทรงจำของตัวเอง มันเป็นภาพแปะครูมด Google นี่คือภาพแปะรู้ทุกอย่างแต่ไม่สามารถซึมเข้าไปในในจิตใต้สำนึกได้เลย รู้ทุกอย่างอยากรู้อะไรเปิด Google อยากรู้อะไรเปิด Google ก็รู้เดี๋ยวนั้นแล้วก็ไม่จำไม่จำบางครั้งนี่มันก็ต้องใช้ความจำบ้างสมองส่วนที่จำจะจำเป็นต้องใช้ นี่มันที่ แม่พูดอย่างนี้หมายความว่า ต้องปรับวิธีคิดเกี่ยวกับการใช้ Google ทำอย่างไรเราถึงจะจำ สมัยก่อนนี่ถ้า แม่เรียนหนังสือนี่ ครูสอนหนึ่งรอบตัวเองเขียนหนึ่งรอบ ถือเป็นหนึ่งครั้ง ไปอ่านซ้ำที่บ้าน ถือเป็นสองครั้ง มาเรียนอีกครั้งอยู่ใต้ร่มไม้ถือเป็นสามครั้ง แต่อันนี้นี่ดูปั๊บปั๊บปั๊บลอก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 จำไม่ได้สักอย่างแม่ว่าจริงไหม จริงไหมจริงไหมลูก เอ่อ คำ search Google นี่แม่เก่งที่สุดในโลกเพราะว่าหาเก่งกว่าพวกเราอีกไม่รู้อะไรก็ถาม Google ถาม Google ถาม Google ก็เลยมีข้อมูลมาบอกว่า มันทำให้เรียนรู้เร็วแต่มันไม่ซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลย แล้วเราต้องมาหาวิธีที่เก่งกว่า เข้าใจหรือยังคะเก่งกว่า